สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ วันนี้เจอหนุ่มตี๋แพ็คคู่เลยพี่น้อง แต่ว่าคนละค่ายนะ โคจรมาเจอกัน Sany sy200c เจอกับ Xcmg xe215c ครับ อ้าว อ้าว ว่าจะฟัดกันหน่อยครับ เดินหลบละ 200C ลงไปข้างล่างเลย เล่นโคลนครับ เล่นเลนตักขึ้นมา เดี๋ยวมาดูสเปคว่ารถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่สองค่ายนี่เป็นยังไง XCMG นี่ค่อนข้างใหญ่ครับ โรลเลอร์นี่ โรลเลอร์แปดตัวนะพี่น้อง สำหรับ xe215c Sany เจ็ดตัว แคเรียสองเหมือนกัน ไบแพ็ค 80 เหมือนกัน เครื่องยนต์ Sany ใช้ common rail ครับนะ สี่สูบ เทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ มิตซูบิชิ CM50 XCMG ใช้ 6BG1 นะครับ 6BG1T 172 พลังม้า วัดรอบเครื่องก็นู่นแหละครับ 2,100 รอบต่อนาที ปุ้งกี๋ 1 คิว มีลายไพปิ้งให้พร้อม เครื่องไดเรกครับ สำหรับ XCMG xe215c ชื่นชอบก็สอบถามได้ครับที่ ACE ACT น้อง โทษที ACT สำหรับ XCMG แล้วก็ UMS ครับ ค่าตัวใน XCMG นี่ เงินสดนี่ โอ้ เบียดเบียด Sany ครับนะ 200C นี่ 200C นี่ 3,90,000 นะครับ เงินสดเนี่ย 158 พลังม้า <laughs> เงินสด 3,90,000 XCMG นี่ เต็มสูบน่าจะ ถ้าเป็น ACT นี่ UMS นี่ 3 ล้าน 1 แสนนะครับ น่าจะลดได้พี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าค่าตัวพอๆ กันนะ <laughs> ทางเงินสด ส่วนการ PM ก็แล้วแต่ครับนะ งานขุดตรงนี้น่าจะคลองครับ ขุดคลอง เปิดน้ำเข้ามาในอ่างเก็บน้ำนะครับ อนาคตน้ำทะลักมาก็จะไหลมา K3V ทั้งคู่ครับ K3V เครื่องยนต์สี่สูบกับหกสูบเนาะ ไดเรกกับคอมมอนเรล แต่ว่าดูแล้ว X215 จะใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่า สนใจสอบถามได้ครับ สอบถามชาติ เจริญทรัพย์นะพี่น้อง 0982723752 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับ Sany 200C แต่ว่า 215C นี่ XE XCMG นี่ 1 คิว ความอึดความทนก็ ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับนะครับ มีเสียงปั๊มไหม มีบ้างครับ มีบ้าง <laughs> Sany ก็หลอดไฟ LED โอ้ แกลงไปข้างล่าง ลงไป แต่ก็ดินแข็งครับ XCMG UMS กับ ACT นี่ ก็มีรถให้พี่น้องได้ใช้กันเลยนะครับ จาก 135 กับ 215C 135C นะครับ ค่าตัวไม่แรง โอ้ ปั่นครับ ปั่น ดาวน์ 10 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง Sany ก็ดาวน์ 10 เปอร์เซ็นต์ XCMG ก็ดาวน์ 10 เปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆ ทุกค่ายนี่ 10 เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้า ACT XCMG นี่ก็ UMS นี่ คือการดาวน์รถขุดก็ดาวน์ได้ แต่ว่าต้องไปดูดอกเบี้ยครับนะ ดูดอกว่าแต่ละค่ายนะเหมือนกันไหม ดอกคิดเท่าไหร่ครับนะพี่น้อง เพราะอัตราการส่งใน 50,000 60,000 70,000 นั่นแหละครับ ถือว่าสำคัญมากครับ สำคัญ งวดไหวไหม ดูการทำงานก็คล่องทั้งคู่ครับ คนขับก็ FC ทั้งคู่ครับ เมื่อวานให้สติ๊กเกอร์ไป เมื่อวันก่อน ก็โทรมาบอกครับว่าทำงานอยู่ ในวันอาทิตย์แกยังทำงาน จอทัชสกรีนนะครับสำหรับ Sany 200C Sany ปัจจุบันดูแลโดยแม็ก Sany ครับ แม็ก Sany แม็กเครนครับ จะขายเครนด้วยครับนะ ขายรถขุดด้วย <laughs> พี่น้องได้ชมกัน ส่วน XCMG ก็จะมี ถ้าจะมีอยู่สองสามบริษัทที่จำหน่ายครับนะ ACT UMS หรือเป็น China Machine ครับนะ เหมือนกัน อ่ะ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ส่วนบุ้งกี๋นี่ XCMG จะ 1 คิวจะเชื่อมแนวขวางด้วย Sany นี่เชื่อมแนวยาวครับ เชื่อมเหมือนแคทนะ XCMG เอดูเอวนี่ใครใหญ่กว่ากัน กระบอกเป็นไง จริง 215C ต้องเจอกับ XE 215 เหมือนกันนะครับ Super ACE นะสำหรับ Sany ช่วงล่างรถขุดขนาด 200 ก็ใบแท็กต้อง 80 อยู่แล้วพี่น้อง โอ้ เฟรมดูใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่ทั้งคู่ ซันรูฟมี หลอดไฟ LED Sany ส่วน XCMG ก็หลอดไฟ เอาไม่ใช่ LED ก็สว่างเหมือนกันครับ จัดทั้งคู่ เดี๋ยวนี้รถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่เข้ามาเยอะพี่น้อง หลากหลาย นับไปนับมาเนี่ยเป็น 20 ค่ายเลย มีลื่นครับ มีลื่น K3V นี่มาตรฐานครับ 6BG1 ก็มีใช้ XCMG มี ซันเวิร์ด ซันวาด <laughs> นะครับ ซันเวิร์ด ซันวาด ฮิตาชิ ใช้กันนะ เครื่องไดเรกครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 สนใจ XCMG ก็สอบถามได้ครับนะ จะดาวน์ 5% 10% 15% 20% ก็ได้นะครับ หรือว่า Sany ก็ดาวน์ได้เหมือนกัน 10% ไม่มีปัญหาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ